เป็นทางการครับ ชั้นม.5/1 ออกไม่ได้ อย่าปีนครับ อย่าปีน ถั่วดินมันจะออกครับดูหมาตัวปัญหาฮะ ตัวปัญหาเลยนะฮะ ไม่ให้ออกครับ ผู้รอดชีวิตนะผู้รอดชีวิตที่เหลือนะฮะ ข้างในคือผู้ติดเชื้อครับ ตัวปัญหาอยู่นะครับ
เธอดินมาเร็วเธอดิน
รอดชีวิตครับ
ต่อแถว
ผู้ติดเชื้อครับผู้ติดเชื้อทั้งหลายครับ นี่คือผู้ติดเชื้อครับ หน้าพวกโรฮิงญา ผู้นำกองทัพครับผม ถั่วดิน
เปิดว่าเปิด
เปิดเลยนี่นะเปิดเลยเปิดเลยครับเปิดเลย
ถอยหลังหออีก
โยนไปฝั่งเลย
ไม่ก็ไม่ก้าวเราหันเอาหันละ
อย่าพึ่งมันยังเหม็นอ่ะดูมวยแล้ว ว่าอยากกินใจจะขาดเลย
เอาแล้วครับออกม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 าได้แล้วออกมาได้แล้ว
แล้วกูก็ไม่ได้ออก
มีขนมมาหลอกมา
แล้วมันก็กินหัวกูเร็วๆเพื่อน ช่วยด้วย
อามคอยปล่อยขนมให้มันอาม
รู้คนนี้
อามมาขนมไม่เถอะอาม
เย้ ครบไหมครบ32กันไหม
มันก็กินหัวกู
มา ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลย โอ้ของดีอย่างงี้ถ่ายรูปไม่ได้หรอกครับของดีแบบนี้ถ่ายรูปไม่ได้ครับ First the memory นะครับ คือเรา ต้องมี คุณรู้สึกยังไงบ้างครับในตอนที่ติดอยู่ในนั้นนะฮะ คุณแป้นครับรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าหมาจะตาบอดไปนะ
คุณรู้สึกไงบ้างครับที่ติดอยู่ในนั้น
ไม่รู้สึกค่ะ เพราะว่าคนที่หนีออกมาคือเธอนะคะ
ผมไม่ได้หนีออกมานะฮะคือผมมีความสามารถพอที่จะออกมาจากกรงมรณะนั้นได้นะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับที่คุณโดนโมเลถั่วดินกัดขาครับ
โมเลกุลถั่วดิน
เจ็บไหมคะเจ็บไหมเจ็บไหม คุณบีบีคะรู้สึกไงคะ
ที่โดนหมาจ้อง
ที่โดนหมาจ้องจะปี้ค่ะ คุณโดน
แรงแรงแรง
เฮ้ยอันนี้พูดจริงนะเว้ย
แรงเกินไม่ใช่
เฮ้ยไม่ต้องอายเว้ยเราเข้าใจ มันน่าผสมพันธุ์เราไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเว้ย
ยิงไก่มัน
เราต้องขอจบการถ่ายทอดเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ